ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารที่ผ่านทางกันมานะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับโคตรเหง้าศักราชของ1ใน3ตระกูลใหญ่นะครับอย่างตระกูลเซ็นอินกันดีกว่าครับตระกูลเซ็นอินเนี่ยก็นับว่าเป็น1ใน3ตระกูลใหญ่นะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะมี1แหละตระกูลโกโจนะครับ2ตระกูลคาโมะแล้วก็3ตระกูลเซ็นอินนะครับ เราจะมาเจาะตื้นกับโคตรเหง้าศักราชของตระกูลนี้ว่ามีความเป็นมาอะไรกันยังไงกันบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยย้อนไปที่ 1,000 ปีก่อนนะครับในยุคสมัยของเฮอันนะเป็นยุคที่เลื่องลือกันที่ฮิตฮอตสุดๆแล้วในวงการคุณไสยนะครับเป็นหนึ่งในตระกูลที่หลายคนเนี่ยที่ใช้คุณไสยเนี่ยต้องนึกถึงนะครับแถมยังมีชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นสุดยอดตระกูลที่มีผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับในตระกูลนี้เพราะว่าตระกูลนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมของนักคุณไสยที่มีวิชาอาคมเก่งๆและหลากหลายความสามารถอัดยัดเข้ามาในตระกูลเซ็นอินนะครับถ้ายกตัวอย่างก็เช่นอารมณ์แบบขุนนางเวลาจะนำคนเข้ามาในตระกูลเนี่ยจะต้องมีการคัดสรรใครที่แบบว่าเจ๋งมีวิชาเก่งๆเนี่ยเข้ามาเชิญเข้ามาฉันซื้อราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเลยทำให้ตระกูลเซ็นอินในปัจจุบันเนี่ยมีอาคมโดยกำเนิดเนี่ยที่หลากหลายและก็แข็งแกร่งจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองยกตัวอย่างเช่นวิชาภาพเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าทีเด็ดเลยก็เป็นวิชา10เงานั่นแหละคือเมื่อเห็นใครที่ใช้เนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามีโคตรเหง้าศักราชมาจากตระกูลเซ็นอินนะครับ และใครที่ไม่มีอาคมเนี่ยหรือไม่ได้รับการสืบทอดมาเนี่ยจะถูกรังเกียจเหยียดชังนะครับแล้วก็โดนเหยียดหยามว่าไร้น้ำยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นโทจินะครับหรือว่ามากิก็ได้จะเหมือนว่าเป็นแกะดำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่นะครับเนื่องด้วยความยิ่งใหญ่เนี่ยแหละ คนในตระกูลบางส่วนจะสันดานเสียก็ไม่แปลกนะครับแต่คนดีๆก็มีนะครับใช่ว่าจะมีคนไม่ดีถมเทไปนะครับและตระกูลโกโจเนี่ยและตระกูลเซ็นอินเนี่ยทั้งสองตระกูลนี้เนี่ยก็ไม่ถูกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับถึงขนาดที่เจ้าบ้านทั้งสองตระกูลนี้เนี่ยนัดมาล่อหน้ากันต่อหน้าสื่อสาธารณชนกันเลยทีเดียวนะครับคือเจ้าบ้านตระกูลโกโจผู้มีวิชาดวงตาริคุกันและก็ความสามารถไร้ขีดจำกัดนะครับส่วนเจ้าบ้านตระกูลเซ็นอินเนี่ยก็คือผู้ใช้วิชา10เงานั่นแหละสรุปเรื่องเบ็ดเสร็จนะครับก็คือตายคู่ในเหตุการณ์ดวลกันครั้งนั้นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวความบาดหมางมายันปัจจุบันนะครับแต่พวกหัวงอกเท่านั้นแหละครับที่จะไม่ชอบขี้หน้าหรือว่าเหม็นขี้หน้าอาจารย์ซาโตรุนะครับโดยตระกูลเซ็นอินเนี่ยอาจารย์เกเกเนี่ยแกได้รับแรงบันดาลใจมาจากไทราโนมาซาคาโดะนะครับ1ใน3วิญญาณพยาบาทนะครับนำพาหายนะไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นตำนานญี่ปุ่นที่อาจารย์เกเกแกนำมาใส่นะครับโดยจะเป็นชื่อของซามูไรนามหนึ่งนะครับในสมัยเฮอันเขาเป็นนักรบที่เก่งกาจแล้วก็ยังเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับว่าเสียชีวิตในปีพุทธศักราช 940 นะครับหลังจากการเสียชีวิตปรากฏว่าวิญญาณของเขาเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นผีพยาบาทที่นำพาความพินาศไปทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับจนได้รับการขนานนามว่าเป็น1ใน3ภูตผีพยาบาทที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับโดยไทราโนะซาคาโดะเนี่ยผมจะขอเรียกสั้นๆว่ามาซาคาโดะแล้วกันมันจะเรียกง่ายดีนะโดยประวัติของเขาเนี่ยก็เกิดมาในตระกูลชนชั้นสูงนะครับและได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับในวัยเด็กนะครับยันวัยหนุ่มเลยเขาก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีทีท่าว่าจะก่อปัญหาอะไรนะครับจนกระทั่งพ่อของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับแล้วผู้ที่เป็นลุงเนี่ยพยายามที่จะขโมยทรัพย์สินหรือว่าอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่ไปนะครับโดยอ้างว่าได้รับอำนาจมาจากราชวงศ์อีกทีนะครับข้อพิพาทนี้ก็ได้มาเป็นสู่ต้นเหตุในการลบราฆ่าฟันในพุทธศักราชที่ 935 นะครับมาซาคาโดะเนี่ยเขาถูกลงและนักรบแห่งนามาโตะเนี่ยซุ่มโจมตีแต่ด้วยความเก่งกาจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาชนะมาได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นเขาได้ทำการเอาคืนโดยการเผาแผ่นดินของคนเหล่านั้นนะครับที่ได้มาลุกรานเขานะครับแล้วก็ทำลายบ้านเรือนแล้วก็สังหารผู้คนเนี่ยเป็นอีกนับพันคนเลยนะครับและมาซาคาโดะเนี่ยก็ถูกเรียกตัวไปขึ้นศาลนะครับเพื่อรับข้อกล่าวหานะครับจากญาติของคนในตระกูลมินาโมโตะนะครับที่เสียชีวิตไปนะและด้วยความฉลาดของเขานะครับเขาสามารถแก้ต่างให้กับตัวเองได้นะครับโดยพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีเหตุผลที่จำเป็นจะต้องสังหารนักรบเหล่านั้นนะครับแล้วไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็ได้รับการอภัยโทษนะครับและเมื่อที่เขาได้พิชิตดินแดนเหล่านั้นได้นะครับมาซาคาโดะเนี่ยมีวิธีปกครองที่ปฏิบัติต่อผู้คนที่เขาปกครองอยู่เนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับจนชาวนาจำนวนมากเนี่ยชื่นชอบเขานะครับกับการกระทำของเขา แล้วก็ให้การต้อนรับกับมาซาคาโดะเป็นอย่างดีนะครับจนทำให้ราชสำนักเนี่ยมองว่ามาซาคาโดะเนี่ยอาจจะขึ้นมาล้มเจ้าและยึดอำนาจไปคนเดียวนะครับเลยยัดข้อหาต่างๆนานานะครับชักแม่น้ำทั้ง5มายัดข้อหาให้มาซาคาโดะเนี่ยเป็นกบฏต่อแผ่นดินนะครับ และกองกำลังและนักรบเนี่ยรวมไปถึงญาติของมาซาคาโดะเนี่ยนำโดยฟูจิวาระโนะฮิเดซาโตะนะครับได้รับคำสั่งมาจากราชสำนักนะครับให้ไปจัดการกบฏนะและทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้ล่อหน้ากันนะครับที่จังหวัดชิโมสะนะครับในพุทธศักราชปี 940 นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับอย่างพินาศย่อยยับเลยนะแล้วก็โดนตัดหัวไปประจานในสื่อสาธารณชนนะครับแต่ว่าหัวนั้นนะมันไม่ยอมเน่าเลยครับถึงแม้เวลาจะผ่านไปเป็นเดือนแล้วก็ตามนะครับแถมยังมีเรื่องเล่าอีกว่าตอนกลางคืนนั้นจะมีเสียงของมาซาคาโดะเนี่ยตะโกนมานะครับว่าร่างกูอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นที่หวั่นกลัวของชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับ และบุคคลที่ชื่อว่ามาซาคาโดะเนี่ยเป็นที่เคารพและนับถือสำหรับชาวนา ก็คือเขาเนี่ยยืนหยัดต่อสู้กับขุนนางชั่วจนสุดชีวิตเลยนะครับจนทำให้ชาวนาเนี่ยยกให้เป็นบรรพบุรุษของชาวนาเลยนะครับและในช่วงต้นของคริสตศักราชปี 1300 เนี่ยก็เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นในสมัยเอโดะนะครับผู้คนมากมายเนี่ยพากันล้มตายแล้วก็เสียชีวิตกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเชื่อว่าโรคร้ายเนี่ยเป็นเพราะความโกรธแค้นของมาซาคาโดะนะครับและชาวบ้านนั้นก็แก้ปัญหาโดยการปลอบประโลมวิญญาณอาฆาตตนนี้นะครับโดยการที่ย้ายศาลเจ้าจากที่เล็กๆเนี่ยที่พวกเขาได้ทำการสร้างขึ้นมาเนี่ยย้ายไปยังศาลเจ้าขนาดใหญ่กว่านะครับ และได้ทำการอัญเชิญดวงวิญญาณของเขาเนี่ยให้เป็นหนึ่งในเทพหลักของศาลเจ้านั้นๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโรคระบาดเนี่ยมันก็จะค่อยๆซาลงนะครับหรือว่าดวงวิญญาณเนี่ยมันก็ค่อยสงบสติใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยไม่โกรธแค้นแล้วนะอันนี้ผมก็พยายามย่อสุดๆแล้วนะครับพอที่จะให้เพื่อนๆพอเข้าใจได้นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่อาจารย์เก๋ๆเนี่ยแกได้รับแรงบันดาลใจในส่วนนั้นเลยมาใส่ในเรื่องของแกนะครับทีนี้เรามาดูกันในตระกูลเซ็นอินกันดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างนะครับแล้วความสัมพันธ์เป็นมาอะไรยังไงนะครับโดยผมจะเปิดกราฟขึ้นไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโคตรเหง้าศักราชนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เป็นมายังไงนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านคนแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับแรกก็คือเซ็นอินนาโอบิโตะนะครับคือถ้าเขาตายลงเนี่ยเมกุมิเนี่ยก็จะได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้านในทันทีเลยนะครับก็เป็นผู้นำตระกูลนั่นเองถ้าเรียกกันง่ายๆนะ โดยนาโอบิโตะเนี่ยเขาเป็นคนกลางนะครับ คือเป็นลูกคนกลางนั่นเองโดยหลักๆเนี่ยจะมี3คนนะครับโดยพี่คนโตเนี่ยจะยังไม่มีชื่อนะครับแล้วคาดว่าน่าจะตายหาตายโหงไปแล้วแหละครับจะเหลือแค่นาโอบิโตะนะครับที่เป็นน้องคนกลางนะครับก็คือเป็นลูกคนที่2แล้วก็ส่วนคนที่3เนี่ยก็คือเซ็นอินโอกินะครับเรากลับมาที่นาโอบิโตะนะครับเขาเป็นเจ้าบ้านตระกูลเซ็นอินรุ่นที่26นะครับรุ่นแก่งำงอกอายุก็ปาไปที่71ปีแล้วแน่และนาโอบิโตะเขาเองยังอยู่ที่ระดับ1พิเศษนะครับก็คือยังไม่ขึ้นระดับพิเศษนะและความสามารถของเขาก็คือวิชา24 frame rate นะครับกับลันคาโนโจนะครับหรือจิตบุปผาล่วงโรยนะครับเป็นไสยเวทที่สืบทอดกันมาใน3ตระกูลใหญ่นะครับได้แก่ตระกูลเซ็นอินตระกูลคาโมะและก็ตระกูลโกโจนะครับเป็นการกางอาณาเขตเพื่อต่อต้านอาณาเขตของศัตรูนะครับสามารถตอบโต้การโจมตีทุกอย่างโดยไม่พลาดเป้าเลยนะครับและคนต่อไปก็คือคนน้องสุดท้องนะครับก็คือเซ็นอินโอกินะครับเป็นพ่อของมากิและไมนะ แถมเป็นน้องชายของนาโอบิโตะที่ได้เล่ามาข้างต้นนะครับความสามารถของเขาก็คือจะสามารถสร้างไฟจากไสยเวทออกมาทางอาวุธได้นะครับใช้ไสยเวทนี้กับดาบคาตานะแล้วก็สร้างเปลวไฟที่รุนแรงออกมาได้นะครับ และอีกความสามารถหนึ่งก็คือรันโคโนโจนะครับหรือจิตบุปผาล่วงโรยนะครับก็คือมันเป็น skill ประจำตระกูลอยู่แล้วเนาะก็คือต้องมีนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเมกุมิไม่มีเหมือนกันนะ หรือมันอาจจะมีแต่ว่ามันยังไม่ได้โชว์ออกมาก็แค่นั้นเองและที่แตกต่างกันออกไปก็คือเขาใช้ดาบคาตานะนะครับและการกางอาณาเขตสำหรับตัวเองของเขาเนี่ยแต่ว่าดาบคาตานะเองเนี่ยก็ปกคลุมไปด้วยไสยเวทนี้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้ดาบสามารถโจมตีคำสาปที่สัมผัสได้นะครับและคนต่อไปก็คือเซนอินจินอิจินะครับเป็นสมาชิกระดับสูงของตระกูลเซนอินนะครับเป็นพี่ชายของนาโอบิโตะและโอกินะครับเป็นพ่อของโทจินะครับ แล้วก็มีศักดิ์เป็นปู่ของเมกุมินะครับและเขาสามารถใช้ไสยเวทที่มีพลังการทำลายล้างสูงผ่านกำปั้นยักษ์ของเขานะครับที่ใช้ร่วมกับหมัดนะครับสามารถสร้างกำปั้นไสยเวทได้ถึง7หมัดในครั้งเดียวเลยนะครับมันทรงพลังที่สามารถทำลายสิ่งรอบๆข้างได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ คนต่อไปก็คือผมจะไล่ไปเลยนะครับคนแรกคือฟูชิงุโระโทจินะครับเป็นพ่อของฟูชิงุโระเมกุมินะครับและโทจิเนี่ยเป็นลูกของจินอิจินะครับโทจิเนี่ยตอนที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยเนื่องจากที่เขาไม่มีพลังไสยเวทนะครับแล้วก็ไม่มีอาคมทำให้คนในบ้านเซนอินเนี่ยยี่โทจิเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็แกล้งเขาสารพัดอะไรอย่างนี้ทั้งเหยียดหยามอะไรบ้างจับโยนลงไปในบ่อคำสาปนะครับจนได้แผลเป็นที่มุมปากนะครับและหลังจากนั้นโทจิเนี่ยเขาก็ได้ออกมาจากบ้านเซนอินนะครับแล้วไปพบรักกับมาม่าของเมกุมินะครับเลยแต่งเข้าบ้านแม่ของเมกุมินะครับเลยใช้นามสกุลฟูชิงุโระแทนเซนอินนะครับก็คือขีดฆ่าเซนอินออกไปเลยนะครับโดโทจิเนี่ยไสยเวทของเขาเป็นศูนย์มาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็แลกมากับพละกำลังทางกายภาพที่มหาศาลนะครับเนื่องจากไม่มีพลังไสยเวทนะมันจะมีข้อดีนะครับก็คือไอ้พวกที่มีการตรวจจับหาคนจากพลังไสยเวทเนี่ยก็คือจะไม่รู้เมื่อโทจิอยู่ใกล้ๆเลยนะครับแม้แต่ดวงตาริคุกันเนี่ยก็ยังไม่สามารถตรวจจับได้เลยนะครับ คนต่อมาก็คือเป็นลูกของโทจินะครับก็คือฟูชิงุโระเมกุมินะครับและตอนที่โทจิเขาได้ตายเนี่ยเขาได้ฝากฝังเมกุมิไว้กับโกโจให้ช่วยดูแลนะครับแล้วเมกุมิเนี่ยเดิมทีเนี่ยเมกุมิจะเป็นเด็กที่จะถูกขายเข้าบ้านตระกูลเซ็นอินนะครับแต่ว่าโกโจเนี่ยพอมีอำนาจในระดับหนึ่งนะครับที่จะสามารถจัดแจงเรื่องอะไรอย่างนี้ให้เมกุมิเนี่ยไม่ต้องขายให้กับบ้านของเซ็นอินนะครับเลยช่วยดูแลแล้วก็ให้เมกุมิเนี่ยใช้นามสกุลของฟูชิงุโระนะครับถ้าเกิดใช้นามสกุลเซ็นอินเนี่ยมีหวังในภาคชิบูย่านะครับตอน2พ่อลูกนี้เจอกันเนี่ยมีหวังไม่รอดแน่ๆเลยนะครับความสามารถของเมกุมิก็คือผู้ใช้วิชา10เงานะครับมาดูกันที่คนต่อไปก็คือไอชื่อว่านาโอยะนะครับเซ็นอินนาโอยะเนี่ยผู้คลั่งไคล้โทจิเป็นอย่างมากนะครับและนาโอยะเนี่ยเขาถูกจัดอยู่ในผู้ใช้คุณไสยระดับที่1นะครับความสามารถของเขาก็คือจะเหมือนกับพ่อของเขาเลยนะครับก็คือเหมือนกับป้าป่าของเขาเลยนะครับมีอาคมประจำตระกูลนะครับก็คือวิชา24 frame rate นะครับ คนต่อมาก็คือ ไมและก็มากินะครับลูกสาวแฝดของโอกินะครับที่เดิมทีเนี่ยจะถูกฆ่าตั้งแต่แรกเกิดนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าเด็กฝาแฝดเนี่ยเป็นสิ่งอัปมงคลนะครับต้องกำจัดทิ้งเป็นเท่านั้นนะครับโดยมากิเนี่ยจะเป็นเด็กที่เหมือนโทจิเลยนะครับก็คือไสยเวทเป็นศูนย์เลยนะครับก็คือย้ำว่าเป็นศูนย์นะครับก็คือไม่มีไสยเวทตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ แต่ว่าไมเนี่ยเธอยังพอสามารถใช้พลังไสยเวทได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรเนาะโดยไมเด็กของมากิเนี่ยก็คือจะถูกปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามถมถุยอะไรอย่างนี้นะครับก็เหมือนกับโทจิในวัยเด็กเลยเนาะและมาในปัจจุบันเนี่ยพวกคนในตระกูลเซ็นอินที่เคยได้ถมถุยมากิว่าไม่มีพลังไสยเวทนะครับ ปัจจุบันนี้ก็โดนมากิเนี่ยล้างโคตรเหง้าศักราชก็คือมากิเธอเนี่ยได้ล้างบางโคตรตระกูลเซ็นอินแบบว่าเรียบร้อยสบายใจได้หายห่วงอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็คือจะไม่มีตระกูลเซ็นอินอีกต่อไปเลยนะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโคตรเหง้าศักราชของตระกูลเซ็นอินนะครับว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงนะครับก็เราอาจจะได้รู้จักกับตระกูลนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าไม่ได้อะไรเลยก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามีค่ามานั่งรับชมนะครับก็เวลาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยนะแต่ก็ยังมานั่งรับชมกันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้ว แล้วการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือกดแชร์ออกไปเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับก็คือเป็นการคอมเมนต์แล้วก็แนบทิปมาให้ด้วยนะครับก็คือจะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สนับสนุนในช่องเราเนี่ยมีปัญญาซื้อไมค์ใหม่กันสักทีนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ